You make me feel so.
ครับเดี๋ยวเราจะมา ประกอบ ชุด เฟืองท้ายกันนะครับ ประกอบลูกปืนประกอบ แกนเพลา ชุดคลัตช์นะครับ ประกอบชุดเฟืองท้ายmioนะครับ อันดับแรกจะประกอบ ชุดลูกปืน ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นลูกปืน ลูกปืนเดิมนะครับ ที่ ถอดออกนะครับนะครับ ตัวนี้เป็น เบอร์หก สองศูนย์สามนะครับ หกสองศูนย์สาม ฝาเปิดนะครับ คือไม่มีฝานะครับ คือเปิด ตัวนี้จะมีเม็ดลูกปืน อยู่เจ็ดเม็ดนะครับ นะครับ แต่ผมไป <laughs> เอาตัวใหม่มานะครับ เอาตัวใหม่มา เบอร์เดียวกันครับ แต่ ไอขนาดเดียวกันครับ แต่คนละเบอร์ครับ คือ ตัวนี้เป็น แบบ มีฝาปิดนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเม็ดเล็กกว่า เอ่อ <coughs> ขอโทษครับ จะเป็นเม็ดเล็กกว่านะครับ ก็ เม็ดลูกปืนจะมีอยู่แปดตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวนี้มีเจ็ดครับ ตัวเดิมมีเจ็ด ตัวใหม่ผมเอา <laughs> มาเทียบ ใส่นะครับ ก็ใส่กันได้แหละ มีเม็ดลูกปืนอยู่แปดตัว เยอะกว่าเดิม แต่เล็กกว่าเดิม แต่ขนาด diameter ใน diameter diameter <coughs> ขอโทษครับ แต่ขนาด diameter ใน diameter นอก แล้วก็ ขนาด ก็เท่ากันครับ เบอร์เดียวกัน หกสองศูนย์สาม นะ ขนาดเท่ากัน ก็ใส่กันได้เลย ผมแกะฝาออกแล้วครับ ปกติมันปิดไว้นะครับ อันนี้ผมแกะออกแล้ว แกะฝาออก แกะออก ไม่รู้ว่าต้องแกะ ผมจะแกะสองอันเลยหรือเปล่า แกะสองข้างเลยหรือเปล่า แกะไหมทุกคน ของเดิมมันไม่มีฝานะ แกะก็แกะนะครับ แกะให้ อะไรนะ ให้ น้ำมันเฟืองท้ายมัน เข้าไปหล่อลื่นได้นะครับ อืม ครับ แกะออกเลยครับ เทียบ ลูกปืนเทียบใส่นะครับ ครับ แกะฝาออกเลยครับ ก็จะลักษณะนี้ครับ ได้เหมือนกัน นี่ ต้องเจอแบบนี้ จะเคาะลงไปเลยนะครับ ก็จะใช้เป็น ค้อนยางนะ ค้อนยางเล็กๆ นี่นี่ของผม เวลาประกอบก็ หันฝั่งที่มีเบอร์ขึ้นมานะ จะได้ดูง่ายๆนะ ค่อยๆเคาะลงนะครับ โอเคครับ ลื่นปื๊ด ลื่นปื๊ด โอเค ตัวนี้จะเป็นจะใส่ที่เพลาก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาเข้า ฝา ปิดเฟืองท้าย ไม่รู้ลงง่ายหรือเปล่า ปั๊บ อือหือ มันเข้าง่ายจังวะ ไม่ใช่เพลามัน ไปใกล้ไปสวรรค์แล้วเหรอ กิบล็อกครับ แหวน ล็อกนอก โอเค ต่อไปก็ เคาะลงเลยครับ ครับผม หลังจากที่เราประกอบลูกปืนตรงฝา ครอบชุดเฟือง ท้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบ ตัวเฟืองท้ายนะครับ สองตัวนะ นี่ครับ ตัวนี้ฝาปิดเฟืองท้ายครับ ลูกปืนก็ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยสองตัว ตรงนี้ ส่วนลูกปืนเข็มตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนครับ ก็น่าจะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยครับ ใส่เฟือง เฟืองตัวเล็กก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวใหญ่นะครับ แหวนนะครับ สองตัว ชโลมน้ำมันสักเล็กน้อยก็ดีเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ ของยามาฮ่านะครับ ยามารูม ผมจะใส่สักนิดนึง ใส่ฝาปิด ชุดเฟืองเลยนะครับ สกรูครับ จะมีตัวยาวอยู่สองตัวนะครับ ก็ใส่ฝั่งที่เป็นบูทนะครับ มันจะมีบูทสองตัวตรงนี้ ใส่ตัวยาว เสียงอาจจะไม่หายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปลี่ยนทุกตัวนะ ก็ แค่ให้มัน ดีกว่าเดิมก็พอแล้วครับ <laughs> ประหยัดงบนะครับ และอีกอย่างก็บางตัวมันก็ถอดยากด้วยแหละ เครื่องไม้เครื่องมือก็ ไม่ค่อยมี ทำแบบบ้านๆ ประเก็นมันยังไม่ขาดนะครับ มันยังดีอยู่ ผมก็เลยไม่ได้ ซื้อกาวทาประเก็นมาด้วย <laughs> ประกอบเลยนะครับ น่าจะไม่รั่ว น่าจะนะ <laughs> ลูกปืนตัวด้านในที่ติดกับแข็งไม่ได้เปลี่ยนครับ ตัวนั้นน่าจะสึกเยอะเหมือนกัน พอดีมัน ไม่ค่อยมีเครื่องมือครับ ก็เลย ขี้เกียจ ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน เอาแค่ไม่ดังเหมือนรถไถเหมือน ตอน สตาร์ทให้ดูก็พอครับ <laughs> อันนั้นแม่งนึกว่าเอาเครื่องรถไถมาใส่ครับ ตึงๆมือก็พอนะครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือนะ ใส่น้ำมันเฟืองท้ายเลยนะครับ รถไม่ได้ล้างด้วย โอ้ สกปรกมากเลย น้ำมันเฟืองท้ายก็ไม่แพงนะครับ ของ อะไรเนี่ย ยามารูมเหรอ ของ ค่ายยามาฮ่าเขานั่นแหละ สี่สิบบาท ก็เรียบร้อยครับ ประกอบชุดเฟืองท้ายmioนะ <laughs> ก็ใครที่อยากลองทำก็ทำตามคลิปผมได้นะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากมายครับ ประมาณนี้แหละ ช่างบ้านๆครับ เครื่องมือก็ไม่มี ทำได้แค่นี้ก็บุญแล้ว สีเครื่องมือก็พอ